ถ้าทุกคนติดตามข่าวสาร ก็จะเห็นว่าตัวเลขการแพร่ระบาดของโควิด -19 มีปริมาณความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น แต่ความสูญเสียถึงชีวิตนั้น ลดลง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จากสถานการณ์ตรงนี้วันนี้นะครับ อยากจะให้ท่านผู้บริหารโรงเรียน ท่านผอ.เขตทุกท่านได้ติดตามผลการประชุมของศบคใหญ่วันนี้ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีมาตรการเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินงาน ในภาวะต่างๆ ในหลายหลายสิ่ง แต่สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำและทำความเข้าใจ ก็อยากให้ทุกโรงเรียนทุกเขตพื้นที่ได้ติดตามและกำกับดูแล 3 เรื่องครับ เรื่องที่ 1 คือเรื่องการฉีดวัคซีน นะครับของคุณครูของนักเรียนนะครับ ควรจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเพราะวัคซีนคือเครื่องป้องกันภัยที่ดีที่สุดในขณะนี้ ก็ให้ท่านได้ประสานงานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันที่2ครับ เรื่องของการเน้นย้ำเรื่องหลักการการเปิดเรียน เรายังมีความเชื่อว่าการเรียนการสอนออนไซต์ ยังเป็นประโยชน์มากที่สุดในการจัดการเรียนรู้นะครับ แต่การจะเปิด นะครับ อยากจะขอสื่อสารว่าถ้าหากเปิดออนไซต์ไม่ได้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามีรูปแบบการเรียนอยู่ทั้ง 5 รูปแบบ ถ้าออนไซต์ไม่ได้ท่านต้องจัดการเรียนการสอนด้วยออนอื่น หรือวิธีการอื่น เราจะไม่ใช้คำว่าหยุดเรียนนะครับ วันนี้เราจะไม่ใช้คำว่าหยุดเรียน เด็กอยู่ที่ไหนต้องได้เรียน แต่เรียนวิธีไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยากจะสื่อสารในเรื่องของการจัดการเรียนในภายใต้สถานการณ์โควิด และประเด็นที่ 3 ครับ เรื่องแผนการเผชิญเหตุ เรามีรูปแบบและวิธีการที่แจ้งไปยังโรงเรียน ไปยังสถานศึกษา และก็เขตพื้นที่แล้วว่า ถ้าหากเกิดกรณีใดกรณีหนึ่ง ทางโรงเรียนต้องปฏิบัติอย่างไร ประสานงานกับใครนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้ทุกโรงเรียนได้ใช้โปสเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสื่อสารทำความเข้าใจกับผู้คนในทั้งระบบ เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าหากเราไม่ใช้กติกากลางตัวนี้ร่วมกันเนี่ยก็จะเกิดความสับสนในทางการปฏิบัติ เพราะแผนเผชิญเหตุเนี่ย เป็นการแก้ปัญหาและควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลามไปนะครับ ก็ขอประเด็น 3 เรื่องนี้นะครับ ส่วนจะมีมาตรการอื่นที่มีการเปลี่ยนแปลง มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยก็ขอให้ท่านได้ติดตามว่าเมื่อศบคใหญ่ มีมติอย่างไร เดี๋ยวทางท่านรัฐมนตรีก็จะประกาศในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขและสพฐ.ก็จะ ประกาศตาม และขอให้ท่านได้ติดตามอย่างใกล้ชิดต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องโควิด -19